ไม่เออ
มันมันเรียกพี่ไปเที่ยว
ครับไอ้มาครับผมจำได้ก่อนฮะ
ยัง
ไอ้มาไอ้มาเราเจอมาละ
ที่เนี่ย
อ่า ขี่กับไอ้ต่อหน้า
เอากระเป๋าไปเนี่ยมันไปเช็ค
จานมะจานมะจานมะ อืมเอาละเอาทำเถอะแต่ไอ้หันผม
กูอัพลงคลิปเมียมึงหันแน่
จำได้ละดำๆอ่ะ
อ้าว
เอ้ยไอ
เมียเมียรู้อยู่แล้ว
ครับไอ้รองเท้าแตะขาวอะแอลพายยังอยู่ก่อน ยังมีอยู่อ่ะ โอ้โหใหญ่เบอร์เก้ามีก่อน
โอ้โห โทรสั่งกลางดอยเลยว่ะ
โอ้ผมมีแล้วกะ
เมาสนั่นโล
โอ้กำลังมารู้เนี่ย โอ้ไม่รู้เลยไม่เป็นไร โอ้กำลังมารู้แห่กันไปซื้อใช่ไหม เออผมเบอร์เก้าน่ะถ้าได้เอาสองคู่ในอันเอาก่อนอัน เอาก่อน ถ้าได้ถ้าได้สองคู่เนี่ย
มีสีดำไหมอ่ะ
เบอร์เก้าเบอร์เก้าถ้าสีดำทั้งหมด ครับขอบคุณครับเดี๋ยวเย็นๆไปดูไม่เย็นนี้ก็พรุ่งนี้เนี่ย ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับ
นั่นนะสั่งสั่งรองเท้ากลางดอยเลย
อันเก่านี่เหรอ
มันเป็นขี่รถบีเอ็มอ่ะ
วันนี้ของเขาวีเอ็ม
เป็นทำไอ้บ้าน